ท่ามกลางผืนป่าลึกทางตอนเหนือของประเทศลาว มีภูเขาลูกหนึ่งชื่อว่า ภูซางคำ ที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่า ภูเขาทองคำแห่งอดีตกาล เล่าเรื่องกล่าวว่า ภูซางคำเคยเป็นแหล่งขุดทองคำที่มั่งคั่งที่สุดในอาณาจักรล้านช้าง ผู้คนจากแดนไกลต่างเดินทางมาขุดหาสมบัติใต้ดินแห่งนี้ ร่องรอยของหลุมขุดโบราณยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และมอสสีเขียว ทำให้เหมืองแห่งนี้ดูราวกับเมืองที่หลับไหล ตามบันทึกโบราณในวัดใกล้หมู่บ้าน มีการกล่าวถึงทองคำศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกใช้สร้างยอดเจดีย์พระธาตุสำคัญแห่งหลวงพระบาง ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าในสมัยกษัตริย์ล้านช้างยุคต้น ได้ส่งนักขุดทองคำชาวมอญและเขมรมาช่วยขุดเหมืองแห่งนี้เป็นเวลานับร้อยปี พวกเขาเล่าว่าขณะขุดลึกลงไปในภูเขา จะได้ยินเสียงคล้ายระฆังทองคำดังสะท้อนจากผนังหินทุกครั้งที่จอบกระทบ นักบวชโบราณกล่าวว่า นั่นคือเสียงนาคผู้พิทักษ์ทองคำที่อาศัยอยู่ใต้ภูเขา คอยเฝ้าขุมสมบัติของแผ่นดินไม่ให้ตกไปในมือคนโลภ เมื่อเวลาผ่านไป เหมืองเริ่มเต็มไปด้วยเหตุอาเพศ ทั้งคนหาย ลมแรง และเสียงคร่ำครวญดังขึ้นในยามค่ำคืน จนผู้คนเริ่มหวาดกลัว มากมายคนเชื่อว่าเหล่าวิญญาณนักขุดทองคำที่ตายระหว่างทำงาน ยังคงวนเวียนอยู่ในเหมือง เพื่อปกป้องทองคำที่พวกเขาไม่เคยได้ครอบครอง ราชสำนักจึงมีคำสั่งปิดเหมืองในคืนเดือนดับ พร้อมประกอบพิธีอัญเชิญพระสงฆ์เก้ารูปมาสวดถอนคำสาปแห่งภูซางคำ พิธีนั้นกินเวลาสามวันสามคืน มีการจุดเทียนพันเล่ม และฝังพระเครื่องทองคำไว้ที่ปากทางเข้าเหมืองเพื่อปิดผนึกตลอดกาล นับแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไปขุดอีกเลย แม้ทองคำยังอยู่ใต้ดิน แต่ทุกคนเลือกจะปล่อยให้ภูซางคำเงียบงันตลอดชั่วอายุคน เมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปี ป่าทึบและหมอกหนาได้กลืนร่องรอยของอารยธรรมทองคำ จนเหลือแต่เพียงตำนานเล่าขานในหมู่ผู้เฒ่าผู้แก่ ชาวบ้านรุ่นใหม่มักไม่เชื่อเรื่องคำสาป แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปลึก เพราะสัตว์ร้ายและความมืดของเหมืองยังคงน่าหวาดหวั่น นักโบราณคดีบางกลุ่มจากเวียงจันทร์เคยพยายามเข้ามาสำรวจ แต่ก็ต้องล้มเลิกกลางทางเพราะอุปกรณ์เสียหายโดยไม่ทราบสาเหตุ หนึ่งในนักสำรวจเล่าว่า เขาได้ยินเสียงสวดวนเบาๆแว่วออกมาจากปล่องหิน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ภายในสักคนเลย บางคืนเมื่อมีแสงจันทร์เต็มดวง แสงสีทองอ่อนๆจะสะท้อนออกมาจากหินบนยอดภู เหมือนประกายทองคำยังคงเต้นระยับอยู่ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นสัญญาณจากเทพแห่งขุนเขา เตือนให้มนุษย์อย่ากลับไปปลูกความโลภที่ครั้งหนึ่ง เคยทำลายผู้คนทั้งเมือง มีตำนานหนึ่งกล่าวถึงหญิงสาวผู้หนึ่งชื่อว่าแม่คำผิว ซึ่งเสียชีวิตในเหมืองหลังอุทิศทองคำทั้งหมดให้พระธาตุ เธอกลายเป็นวิญญาณผู้พิทักษ์ ทุกคืนฝนตกหนัก ผู้คนอ้างว่าได้ยินเสียงร้องไห้ของหญิงสาวดังมาจากปากถ้ำ เหมือนเธอยังคงเฝ้าทองคำที่สาบสูญไปตลอดกาล หลายศตวรรษต่อมา นักธรณีวิทยาต่างชาติสนใจศึกษาส่วนผสมของหินภูซางคำ และยืนยันว่าพื้นที่นี้มีทองคำบริสุทธิ์จำนวนมากจริง แต่เมื่อคณะวิจัยพยายามขุดเจาะ ก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินยุบเฉพาะจุดจนต้องยกเลิกภารกิจ ทุกคนกล่าวว่าภูเขาไม่ยอมให้แตะต้อง ชาวบ้านนำเรื่องนี้ไปเล่าต่อในงานบุญพระธาตุ และเชื่อว่าพระแม่ธรณีได้ปิดผนึกขุมทองไว้ตลอดกาล มีแต่เพียงพระสงฆ์ชรารูปหนึ่งกล่าวเบาๆว่า ทองคำของภูซางคำไม่ได้มีไว้ขุด แต่มีไว้เตือนใจมนุษย์ถึงผลแห่งความโลภ ทุกปีในเดือนสี่ ชาวบ้านจะจัดพิธีบูชาภูซางคำ จุดเทียนรอบทางขึ้นและถวายพานดอกไม้ทองคำจำลอง เพื่อขอพรให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ เด็กๆจะถูกเล่าให้ฟังถึงบทเรียนจากคนรุ่นก่อนว่า อย่าขุดสิ่งที่ธรรมชาติไม่ให้ เพราะทองคำแท้คือจิตใจที่ไม่หมอง คืนหนึ่งนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเดินทางมาโดยไม่รู้เรื่องราว เข้าไปถ่ายภาพในปากเหมืองเก่าแล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นกล้องของเขาถูกพบตกอยู่ข้างหิน มีภาพสุดท้ายเป็นเงาร่างสีทองปรากฏอยู่เบื้องหลังลึกเข้าไปในถ้ำ ผู้เชี่ยวชาญด้านภาพยืนยันว่าไม่ใช่การสะท้อนของแสงธรรมชาติ เพราะเงานั้นมีรูปร่างคล้ายคนถือคบเพลิงเดินอยู่ในความมืด เหตุการณ์นั้นทำให้เหมืองทองคำร้างแห่งภูซางคำกลายเป็นจุดลึกลับทางวัฒนธรรม มีทั้งนักท่องเที่ยวและนักไสมาศึกษามากมาย แต่ทุกคนที่เคยไปต่างบอกว่ารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างในอก เหมือนภูเขากำลังเตือนให้รีบออกมาก่อนสายเกินไป ในปีต่อมา นักวิชาการลาวพยายามรวบรวมข้อมูล และพบหลักฐานหินสลักคำโบราณว่า ทองคำนี้เป็นเลือดของผืนแผ่นดิน คำจารึกนี้ยิ่งตอกย้ำตำนานว่า ทองคำของภูซางคำไม่ใช่เพียงโลหะ แต่เป็นพลังชีวิตที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติและวิญญาณบรรพกาล เมื่อมีการสัมภาษณ์ชาวบ้านสูงวัย พวกเขายังยืนยันว่าเห็นแสงสีทองลอยขึ้นจากปากเหมืองในคืนพระจันทร์เต็มดวงเสมอ บางคนถึงกับตั้งศาลเล็กหน้าทางเข้าเพื่อบูชาวิญญาณผู้พิทักษ์ บางคนเรียกเธอว่านางคำผิว บางคนเรียกว่าเทวีทองแห่งภูซาง ตำนานของเหมืองทองคำร้างแห่งนี้จึงกลายเป็นทั้งคำเตือนและแรงบันดาลใจแก่ผู้คนในถิ่น ให้รู้จักความพอดีในใจตน ทุกครั้งที่ลมพัดผ่านปากเหมืองจะได้ยินเสียงหวีดหวิวประเภทประหลาด คล้ายเสียงขลุ่ยทำให้ผู้ฟังรู้สึกทั้งเศร้าและสงบในเวลาเดียวกัน นักดนตรีพื้นบ้านบางคนบอกว่าเสียงนั้นคือเพลงของคนโบราณ ที่ยังร้องต่อในโลกหลังความตายเพื่อขอให้มนุษย์หยุดโลภ ในฤดูฝน น้ำที่ไหลจากภูซางคำมักจะเป็นสีเหลืองทองอ่อนๆ คล้ายประกายแร่สะท้อนแดด ชาวบ้านเรียกน้ำคำพราวว่าน้ำคำพราว พวกเขาเชื่อว่า ผู้ที่ตักน้ำคำพราวไปล้างหน้าจะมีโชคลาภและไม่เจ็บไข้ตราปีถัดไป แต่ต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์เท่านั้น แม้เวลาผ่านไปหลายยุคสมัย เหมืองทองคำร้างก็ยังเป็นพื้นที่ต้องห้ามในแผนที่โบราณของจังหวัดพงสาลี ไม่มีใครกล้าเปลี่ยนชื่อ บางตระกูลยังคงเก็บเศษหินทองคำไว้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการเคารพในธรรมชาติ มีข่าวลือว่าใต้ภูเขายังมีอุโมงค์ลับเชื่อมไปถึงแม่น้ำโขง ที่ใช้ขนทองคำไปยังราชสำนักในอดีต แต่ไม่มีใครพบทางเข้าอีกเลย นักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าเหมืองนี้เป็นจุดกำเนิดการค้าทองของอาณาจักรล้านช้าง และเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจยุคทอง ส่วนคนโบราณกลับมองว่าที่นี่คือสถานที่ทดสอบจิตใจมนุษย์ ว่าใครจะเลือกทองคำหรือความสงบของชีวิต ทุกปีในคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง มักมีผู้แสวงบุญจากต่างจังหวัดมาจุดธูปขอพร ขอให้ตนได้ทองแห่งปัญญาแทนทองแห่งทรัพย์ ภูซางคำจึงกลายเป็นเสมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์กลางป่า มีทั้งเรื่องลึกลับและแรงศรัทธาผสมผสานอย่างกลมกลืน ในช่วงเช้า หมอกจะปกคลุมทางเข้าเหมืองจนดูเหมือนม่านทองบางๆ ที่ปิดซ่อนความลับของอดีตไม่ให้ใครร่วงรู้ พระชารารูปหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ภูซางคำคือบทเรียนของสรรพชีวิต ว่าสมบัติแท้คือความเข้าใจในความไม่เที่ยง ชาวบ้านจึงตั้งข้อห้ามไม่ให้ตัดไม้รอบภูเขาเช่นเดิม เพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของดินแดนทองคำที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในตำนาน นักท่องเที่ยวบางคนที่ผ่านมาบอกว่ามีกลิ่นหอมคล้ายกำยานลอยมาจากในป่า แม้ไม่มีใครจุดธูปไว้แต่อย่างใด กลิ่นนั้นทำให้หลายคนรู้สึกสงบเย็น เหมือนจิตได้รับการปลอบโยนจากพลังโบราณที่ยังคงสถิตอยู่ภายใต้ผืนดิน มีผู้เฒ่าคนหนึ่งบอกว่า ทองคำไม่เคยหายไปไหน มันเพียงหลบตาเราเพื่อรอวันที่มนุษย์เรียนรู้จะไม่โลภอีก เรื่องราวของเหมืองทองคำร้างภูซางคำจึงไม่ใช่แค่เรื่องราวเกี่ยวกับแร่มีค่า แต่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณและศีลธรรม ปัจจุบันรัฐบาลท้องถิ่นได้ขึ้นทะเบียนพื้นที่นี้เป็นเขตอนุรักษ์ทางวัฒนธรรม เพื่อป้องกันการขุดค้นและรักษาความสงบของสถานที่ นักเรียนในโรงเรียนใกล้เพียงยังได้เรียนรู้เรื่องตำนานนี้ เพื่อสืบทอดภูมิปัญญาแห่งการเคารพธรรมชาติจากบรรพบุรุษ ทุกครั้งที่ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าลงบนยอดภู เขาจะเห็นแสงทองแลบวาบราวกับภูซางคำยังคงเปล่งประกายเตือนใจผู้คนไม่ให้หลงทาง และในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ยังคงพาเรื่องราวแห่งทองคำร้างนี้ ล่องลอยไปทั่วหมู่บ้าน บางคนเชื่อว่า วันหนึ่ง เมื่อจิตใจมนุษย์สะอาดพอ เหมืองทองคำแห่งนี้อาจเปิดขึ้นอีกครั้ง เพื่อมอบสมบัติแท้คือปัญญาให้แก่โลก จนกว่าวันนั้นจะมาถึง ภูซางคำจะยังคงเงียบสงบ ปกปิดความลับแห่งทองคำที่เปล่งประกายในความมืดตลอดกาล